ถ้าคุณผู้ชมทุกคนกำลังดูคลิปนี้กันอยู่ และคุณกำลังตามหาของเล่นของสะสมที่กำลังดูอยู่ จะทำยังไงดี เราขอแนะนำร้าน Kyozakitoy สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่แฟนเพจ Facebook Kyozakitoy เลยจ้า
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ และวันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด reviewtoys นะฮะ ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิว DX Rampage Gatling ProgriseKey นะฮะ เป็น Progrise ของ Kamen Rider Vulcan นะครับ และร่างนี้โคตรเท่นะครับบอกเลยนะฮะ เอาล่ะคุณผู้ชมในคลิปนี้ ผมภูมิใจนำเสนอมากยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และนี่คือหน้าตาของ DX Rampage Gatling ProgriseKey นะครับ สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ ดูมีอะไรมากกว่า DX อะไรนะ Metal Crusher Hopper อะไรนั่นนะครับ <laughs> ผมอาจจะอวย Vulcan มากกว่านะครับ คุณผู้ชมก็รู้สึกว่าตัวนี้มันดูพิเศษกว่าจริง ๆ นะ เออ ไม่ได้แบบลำเอียงอะไรเลยนะครับ มาเรามาลองกดเล่นกันดูนะครับ
Rampage Bullet. Gathering ability. Power Rise ability. Speed Rise ability. Element Rise ability. All Rise ability.
ต่อมาลองเปิดออกมาดู ว้าว เราจะพบกับสัตว์มากมายเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะ มีทั้งหมาป่าเสือฉลามแตนนะครับ โอ้โหเยอะแยะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เพิ่มเติม ไปดูในซีรีส์กันเอาเองนะครับ ส่วนเจ้านี่ครับผมไอที่หมุนๆตรงนี้นะครับ สามารถหมุนได้นะครับ มันจะทำหน้าที่เหมือนกับปุ่มตรงนี้นะครับ
Rampage Bullet. Gathering ability. Power Rise ability. Speed Rise ability. Element Rise ability.
All rise ability.
ซึ่งหมุนอันเนี้ยรู้สึกสนุกกว่ากดปุ่มเยอะเลยนะฮะ เอาล่ะคุณผู้ชม เราไปลองเล่นกับ DX Shot Riser กันเลย
Rampage Bullet. All rise.
เฮชิน
Full Shot Rise. Gathering round. Rampage Gatling. Cheetah, Hornet, Tiger, Polar Bear, Scorpion, Shark, Kong, Falcon, Wolf.
มันดูแปลกนะ แต่มันก็ดูเท่ไปอีกแบบนะฮะ ทีนี้เรามาลองใช้ท่าไม้ตายกัน
Rampage Bullet. Rampage Gatling Blast.
ต่อไปเราจะมาใช้ ability กันนะครับ
Power Rampage. Rampage Power Blast. Power Rampage. Speed Rampage. Rampage Speed Blast. Power Rampage. Speed Rampage. Element Rampage. Rampage Element Blast. Power Rampage. Speed Rampage. Element Rampage. All Rampage. Rampage All Blast.
ชอบตรงเนี้ยคือเล่นได้เยอะแล้วแบบสีไฟเยอะด้วยนะครับ มีความหลากหลายไปอีกนะฮะ เดี๋ยวเราลองเอาไปใส่กับตัวเข็มขัดดูครับ
Rampage Bullet. Rampage Gatling Blast.
ดูจากทรงก็น่าจะเหมือนเดิมครับ แค่มีคำว่า Favor เพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองนะฮะ เอาล่ะครับคุณผู้ชมลองเอามาเล่นกับ DX zero one Driver ดูบ้างนะฮะ
Rampage Bullet! All rise!
เฮชิน
Gathering round! Rampage Gatling! The power of these progrise keys gather for great power.
ต่อไปท่าไม้ตาย
Rampage Impact! Power Rampage! Rampage Power! Impact! Power Rampage! Speed Rampage! Rampage Speed! Impact! Power Rampage! Speed Rampage! Element Rampage! Rampage Element! Impact! Power Rampage! Speed Rampage! Element Rampage! All Rampage! Rampage All! Impact!
ผมเกือบลืมลูกเล่นนี้แล้วคุณผู้ชม
Bitch Rise! Might Rise! Kilo Rise! Mega Rise!
ไม่ได้เล่น Zero One นานไง ลืมหมดแล้ว
Rampage Mega Impact!
โอเค จบแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คุณผู้ชมสำหรับ DX Rampage Gatling ProgriseKey นะฮะ ส่วนตัวผมนะครับ ขอออกตัวแรงเลยว่าชอบ Vulcan มากกว่า Zero One อยู่แล้วครับ และยิ่งมีร่างนี้มาเนี่ย มันทำให้ Vulcan ดูแบบหืม powerful สุดๆ ไปเลยนะฮะ รวมไปถึง Progrise ของเขานะครับ ที่ดูแบบ Amazing รวมสัตว์มากมายอยู่ในอันเดียวนะครับ พอทำมาเป็นของเล่นแล้วเนี่ย หมุนแกรกๆยังสนุกเลยนะฮะสำหรับวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และเราจะได้มีของเล่นเจ๋งๆแบบนี้ มาให้ได้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ next review ครับ สวัสดีครับ
Find a new kind, everything don't get sent up. Find a new life, everybody wonder what you do. So I got your way, take your real life past the project. It's something you can never seen before. Find a new kind, everything don't get sent up.